<laughs> น้องพยายามจะขึ้นคันนานะคะ ขึ้นไม่ได้เพราะตรงนี้จะสูงนะคะ
ลานี่ก็อยากจะโชว์แล้วครับ อยากจะโชว์ พี เอฟ ซี นะครับนี่ นี่นะครับ อยากจะขึ้นคันนานะครับผม
พี่ก็พยายามจะ
สวัสดียามเช้าควานรักน้องตุลาน้องมีนาสวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว โอ้ โอ้
สวัสดีควานรักขอให้
เก่งมากเลยค่ะ
เดินทางปลอดภัยโชคดีหมานๆได้จ้าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ มาหาครอบครัวของ
วันนี้เอฟซีทุกท่านนะคะ หลัง อยู่กับเราช่องสีดอขุนเงินนะคะ
แม่วันดีน้องตุลา
วันนี้
แล้วก็พี่สาวมีนานะครับ
หลังจากพาน้องมาผูกที่หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ก็อยู่กลางทุ่งกลางธรรมชาตินะครับบรรยากาศดีดีนะครับตอนเช้าๆนะครับ
เดินมาก็วุ่นวายกันมากเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เนี่ยเขามามา อยู่ด้วยโอ้ย โอ้ยมา เย้ เอาถอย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  โอ
เจ้าตัว้นี้โกนนมนะครับโกนนมแล้วก็วิ่งไปวิ่งมา
ว่าไหม
เลยนะครับ
ว่า
วันนี้คุณแม่ทำทรงผมนะคะ
โอ้ย
เลยนะคะ <laughs>
เออ
เวลาไปกวนพี่เล็กแล้วนะครับ
เอาเดียว อ่า
ไปวิ่งมานะครับ นอนนะครับ นอนกดนะครับผม
ไปเรื่อยเลยค่ะ
มามามาทำมา
ดูนะคะ
ถอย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 
พูดจนเจ็บคอเลยนะคะ น้องมีนานี่เดินอย่างเดียวเลยค่ะ
มาทำมา มา มา
ทำอะไรเนา
วันนี้
มา
ะ
ถอย
มา มา
วันดีก็จะ
มา
วันนี้ถอย
มามาดีมา
ต้องช่วยกันเรียกไปนะคะ
มาดีมา
วิ่งชนความรักอีกนะครับผม
มาดีมามา
มันช่วยช่วยกันเรียกไป
ดีเลย
ตุลามาดี
นะคะ
ลูกมันมาสิ
มามานี่เร็ว
วันนี้มามามา
มามานี่เร็ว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  มานี่มานี่
วันดีถอย
ถอยมาดีมาเออ
วันดีถอยถอย แน่แน่แน่
แน่แน่แน่ถอยมา
วันนี้นี่จะไปอย่างเดียวเลยค่ะ
ถอยถอย
มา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 
ถอยไป ถอยไป
มาดีมา
ก็ สามเชือกนะครับก็
ถอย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 
เวลาเวลา
ไปรอท้องแม่ได้ไหมนี่
มา
ถอยไปวันนี้
มา
กว่าจะถอยได้นะคะ คุณแม่วันดี
วันนี้ น้องตุลา คึกมากๆนะครับ
วิ่งหยอกแต่พี่เลยนะคะ ตุลาน้อย
แม่ก็ยากนะครับ
วิ่งไล่เข้ามานะคะ ตัวเล็ก
หญ้าจากธรรมชาตินี่เยอะมากๆนะครับ ทุ่งนา ที่เกี่ยวข้าวตาม ก็ มากๆนะครับ
เขาจะไปไหนกัน เขาเดินตาม ขึ้นไม่ได้นะคะ คันนาสูง น้องตุลาขึ้นไม่ได้
เริ่มเริ่มจะ คนเป็นแล้วนะครับ
อืม ขึ้นไม่ได้
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีน้องตุลา ป้าโนมจำเนียนเด้อโฆษณานั่น
โอ้ มีวิ่ง
เดียว โคตร นะครับถ้าถ้า
ไปแล้วค่ะ
ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ได้ก็ น้องออม ตุลา ไปแล้วครับ วิ่งหนีกล้องไปแล้วครับ เพราะว่าตอนเช้าๆช้างถูกตกดึกเสร็จนะครับก็ ก็จะ
น่าจะคึกคะนองกันทั้งสามแม่ลูกเลยนะคะ
ไป
บรรยากาศเย็นแบบนี้เหมือนกับขุนเงินเลยค่ะ อากาศเย็นๆก็จะคึกคะนอง เย็นสบายค่ะ
วันนี้ควานรักก็มาแต่เช้านะครับ มาบอกนะครับครอบครัวของแม่วันดีนะครับ ว่าควานรัก นะครับ จะ ไม่ได้อยู่นะครับ ผมเพราะว่าจะนำ ช้าง สีดอขุนเงินนะครับ ผม ไปเดินสายแห่งานกันแล้วนะครับ ผม ช่วงนี้ก็เริ่มมีงานแล้วนะครับ ผม ก็จะ
ได้เดินออกกำลังกายกันทั้งครอบครัวเลยนะคะ
แบ่งหญ้านะครับแบ่งหญ้าไว้ให้กับครอบครัว ของ แม่วันดีนะครับแล้วก็ น้องตุลาน้องตุลาน้อง
<laughs> น้องพยายามจะขึ้นคันนานะคะ ขึ้นไม่ได้เพราะตรงนี้จะสูงนะคะ
ตุลานี่ก็อยากจะโชว์แล้วครับ อยากจะโชว์ นี่นะครับ นี่นะครับ อยากจะขึ้นคันนาแล้วครับผม
ทีทีผ้าขึ้นขึ้นบ่ได้
นิ่ง ยืนนิ่งเลยค่ะ
มาดูหมูกระโดน เด้อจ้า
ขึ้นได้ไหมเนาะตุลา
ติดดินแล้วจ้า สวัสดียามเช้าควานรักน้องตุลาน้องมุกดาสวัสดีครับทุกท่านครับ
พี่ก็พยายามจะ ได้แล้วใกล้ได้แล้ว โอ้ โอ้
สวัสดีควานรักขอให้
เก่งมากเลยค่ะ
เดินทางปลอดภัยโชคดีหมานๆเด้อจ้าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ วันนี้ควานรักจะเดินทางแปดโมงเช้านะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับผม
เราก็ ขึ้นได้แล้วนะคะ
ก็รีบมาถ่ายคลิปนะครับผมไลฟ์สดให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมนะครับเพราะว่า คลิปนี้ก็
อืมอืมอืม
จะเป็นคลิปที่ควานรักจะได้มาถ่าย ตรงนี้นะครับ
ดูนะคะ ดูนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะครับว่า
ดูนะคะจะเป็นยังไง
จะเห็น อ่าน้องตุลาและครอบครัวในช่องของสีดอขุนเงินวันไหนนะครับเพราะว่า ควานรักได้ทาบทามกับ
ไปแล้วค่ะ
กับญาติพี่น้องไว้แล้วนะครับ ให้มาถ่ายนะครับในในช่องของควานรักเองนะครับผม เป็น
ยืนนิ่งกันเลยค่ะ
คุณยายนะครับคุณยายของพี่น้องของ
ไม่รู้จะไปยังไงนะคะ
แม่ยายของควานรักนะครับผม
ก็ขอขอบคุณเอฟซี
เดี๋ยวรอดูนะครับ
ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ
ว่าจะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ
เป็นอย่างไรนะครับผม
สวัสดีค่ะ